เหมาพระเหรียญบาทครุฑปี17มา100บาทจะได้กี่เหรียญมาดูกันครับ
ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระบ้านพระเหมานะครับก็คลิปนี้นะครับเหมาพระนะครับหรือเรียกว่าเป็นเหรียญก็ได้นะครับเป็นเหรียญบาทครุฑปี17นะครับในราคาเพียง100บาทนะครับโอ้โหถือว่า ถูกมากนะครับใช้คำว่าถูกสุดๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่เหรียญ นะครับแล้วสภาพอะไร เริ่มจากเหรียญแรกนะครับนี่ สำหรับเหรียญบาทครุฑปี17เนี่ยเป็นเหรียญที่ นิยมนะครับทั้งในวงการพระเครื่องแล้วก็วงการ นักสะสมนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่เริ่มมีราคานะครับปัจจุบันเนี่ยพบเจอได้ทั้งตามแผงพระตามร้านเซียนเซียนเล็กเซียนใหญ่เนี่ยผมเห็นหมดละนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าบูชานะเพราะว่ามีพุทธคุณหลายด้านนะครับเริ่มจากเหรียญเลยเหรียญที่2นะครับ ก็100ได้แค่ได้เท่านี้ถือว่าเยอะนะผมถือว่าค่อนข้างถูก นะครับ นี่ นะครับคือเป็นเหรียญที่ยุคนี้นิยมแล้ว นะครับ เหรียญที่3ก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะ พระบ้านพระเหมานะครับก็ ช่องเราก็มีตลอดนะมีแบ่งปันนะครับ ก็ผมขายไม่แพงนะบอกตรงนะครับได้มาไม่แพงก็ขายไม่แพง เหรียญที่4นะครับ ก็40กว่าปีแล้วมั้ง40เกือบจะ50ปีแล้วนะครับเหรียญที่5 40เกือบจะ50ก็คือสวยอ่ะใช้คำว่าสวยมาก เหรียญที่6นะครับ ที่7เหรียญที่8นะครับ เหรียญที่9นะครับ ก็ เหรียญที่10ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ นิยมในตอนนี้นะครับขายง่ายคือเหรียญเดียวเนี่ยราคาไม่แพงหรอกแต่ว่าเหมามาเหรียญที่11นะครับ เหมามาราคานี้นี่ถือว่าโหแรงมาก แรงมากนะครับเหรียญที่12เหรียญที่13นะครับ เหรียญที่14เหรียญที่15นะครับ ต่อไปครับเหรียญที่16เหรียญที่17นะครับ เหรียญที่18เหรียญที่19นะครับ แล้วก็เหรียญที่20โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาเมาส์กันนิดนึงเรื่องเหรียญนี้นะครับก็ผมบอกเลยว่าผมเข้าใจทั้งวงการพระวงการเหรียญเหรียญเนี้ยเหรียญเดียวเนี่ยสภาพผ่านใช้เนี่ยราคาไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ประมาณหลักสิบ ย้ำนะครับเหรียญเดียวเนี่ยอยู่ที่ราคาหลักสิบนะครับไม่แพงผมพูดก่อนนิดนึงนะครับเผื่อหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ยผมเข้าใจนะครับเพราะว่าเราก็ศึกษาวงการเหรียญอยู่แล้วนะครับเหรียญเนี้ยถ้าซื้อได้แค่เหรียญเดียวเนี่ยราคาแค่หลักสิบนะครับบล็อกปกติเนี่ยเหรียญเนี้ย บล็อกหาง่ายเนี่ยบล็อกพระเศียรกลับนะครับก็ราคาอยู่ที่หลักสิบนะถ้าสวยๆเนี่ย ปกติเนี่ยสวยๆเนี่ยคือราคาหลักร้อยนะครับ ก็ทางร้านพระบ้านพระเหมาก็มีแบ่งปันนะมีแบ่งปันตลอดนะครับแต่ ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบล็อกหายากนะครับก็ราคาจะแพงขึ้นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมบอกแล้วว่าชุดเนี่ยถือว่าเหมามาได้ค่อนข้างถูกนะครับเพราะว่า20เหรียญเนี่ยแค่100เดียวเนี่ยก็ถูกนะครับได้ราคาเหรียญละ5บาทเองถือว่าค่อนข้างถูกนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่า เล่นแค่ชอบแล้วก็ต้องไปต่อได้นะไปต่อไม่ได้ก็ <laughs> ไม่รู้จะซื้อทำไมติดบ้านนะครับคือ ยุคนี้นอกจากเล่นแค่ชอบเนี่ยเราก็ต้อง ขายต่อได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกตลอดแล้วว่าคนที่ ติดตามช่องผมนะครับว่าเล่นพระเนี่ยคือต้องเล่นแค่ชอบนะเช่าแค่รู้นะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องปล่อยต่อได้นะครับเรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า ท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมาขายในราคาหลักสิบเท่านั้นนะครับขายไม่ได้แพงอะไรนะครับก็พุทธคุณเนี่ยก็หลายช่อง YouTube คงทำไปเยอะแล้วล่ะนะครับป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันคุณไสยนะครับช่วยเสริมดวงชะตาด้านการงานเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภอะไรก็ว่ากันไปนะครับคือใส่แล้วกันภูตผีปีศาจเพราะว่าองค์พญาครุฑเนี่ยท่านเป็น หนึ่งใน สัตว์หิมพานต์นะครับเรียกได้ว่าเป็นราชาสรรพสัตว์เลยก็ได้นะครับมีอิทธิฤทธิ์สูงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ บูชาแล้ว เสริมดวงชะตานะครับซึ่งยุคนี้เห็นเซียนพระหลายคนก็บูชาเหรียญนี้นะเพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีราคาไม่แพงใช้คำว่า1ไม่แพง2หาง่าย3ศักดิ์สิทธิ์นะครับคือวัตถุมงคลราคาหลักสิบหลักร้อยเนี่ยยุคนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับขนาดพระเหมาเนี่ยยังองค์ละเป็นร้อยเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหรียญบาทครุฑปี17ก็เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งที่เห็นเซียนพระหลายๆคนในยุคนี้นะ บูชานะครับห้อยขึ้นคอนะครับเพราะว่าพญาครุฑเนี่ยเรื่องการหาอาหารเนี่ยที่1อยู่แล้วใช่ว่าที่1นะครับพญาครุฑเนี่ยเป็นเจ้าแห่งสรรพสัตว์มีฤทธิ์มากที่สุดแล้วนะครับเรื่องการหาอาหารไม่เคยขาดครับเป็นเจ้าแห่งสรรพสัตว์ขนาดนี้นะครับก็ห้อยแล้วหาของมาขายได้เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ พุทธคุณเยอะจริงๆนะครับใครสนใจบูชาก็ติดต่อทางเพจเราได้นะครับ Facebook Fanpage พระบ้านพระเหมาลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็การรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกันนะครับสวัสดีครับ